นั่นครับสาธุการครับพระอาทิตย์แจ้งจ้า เช่นเดิมเช่นเดิม แจ้งจ้าเช่นเดิม สวัสดีครับ พี่น้องทั้งหลายเอ้ย สวัสดี วันนี้มีเรื่องเล่าขานให้ฟัง ไม่ต้องเชื่อนะ พิจารณาเอา ถ้าเผื่อไม่พิจารณา ก็ไปพิจารณาไล่เอา ไปพิจารณาสวนเอา นะครับด้วยจิตใจเจตนาด้วยความรักสุดชีวิตและหัวใจ นะ สุดชีวิตและหัวใจ ที่ให้ทุกคน วันก่อนพูดไว้ ว่าไอ้ซุ้มประตูรั้วเนี่ย ไม่นานมันก็ผุพังล้ม พูดไปแล้วไม่เกินสามสี่วันเนี่ย มันก็ล้มไม่เห็น อืม ทุกอย่างมันเป็นไปตามกาล ถึงวาระของเขา อนิจจังทั้งเพ ในสรรพสิ่ง อืม แล้วก็ดูที่เนี่ย เมื่อเราเคยเดินทางผ่านเส้นนี้ เดี๋ยวนี้เราผ่านไม่ได้ เราก็ต้องเอาสิ่งกีดขวางนี้ออกไป สิ่งกีดขวางนี่ก็คืออะไร นี่แหละที่ทำให้เดินทางออกไม่ได้ เห็นไหม อืมที่เราสร้างขึ้นทั้งหลายแหละ แต่ต้นไม้นี่จะคงไว้ให้มากที่สุด เพราะรักต้นไม้ สิ่งกีดขวางเหล่านี้มันผุพังได้ มันก็ผุพังไปตามกาลของมัน อืมแต่เราเธอท่านทั้งหลายครับเอ๋ย สิ่งกีดขวางเนี่ยเราจะต้องเอาออก เราจะต้องไปทางที่เดินได้เพราะเราเคยใช้ทางเส้นนี้เดินไปเดินมา นี่คือสิ่งภายนอก ที่เราต้องเอากีดขวางออกไป สิ่งภายในเรานี่แหละครับ ให้สองวิธีที่ให้เลือก หนึ่ง เอาสิ่งกีดขวางภายในออกไป สอง หรือออกจากสิ่งกีดขวางนั้นซะ เรื่องข้างนอก เป็นเรื่องออกไป เรื่องข้างในเป็นเรื่องเข้ามา ไม่ส่งออก ส่งกลับข้างใน นี่คือธรรมะ ที่ธรรมชาติสอน ให้เราทั้งหลายเนี่ยได้เห็นความเป็นจริง ถ้าเราเข้าข้างในอ่ะ เราก็จะเห็นความเป็นจริง หมดเวลาเห็นข้างนอก และสุดท้าย หมดข้างในมันเห็นข้างนอกเอง อืมนี่ไม่มีตำรา เพราะใช้ชีวิตกับความเป็นจริง ชีวิตกับความเป็นจริง ฝังจมดิ่งลงไปให้ลึกสุด อย่าหยุดถ้าไม่ถึงจริง นี่ครับไม่ใช่ตำรา ที่โรงงานพิมพ์ปั๊มขึ้น นี่เป็นตำรับแท้ทางธรรมชาติ อยู่กับตำรับแท้เหล่านี้ นี่คือปัจจุบัน ปัจจุบันที่ทุกคนพูดกันนะครับ ปัจจุบันที่ไหนอ่ะ ที่นี่ที่นั่นที่โน่นที่โน่นที่โน่น ไม่มีหรอกครับปัจจุบันน่ะนี่นั่นโน่นน่ะ ขณะหนึ่งนี้ขณะหนึ่งนี้ขณะหนึ่งนี้ ปัจจุบัน แท้จริงอ่ะแค่สัมผัส ผัสสะก็เป็นปัจจุบัน เราจะรอให้มันเกิดครบเป็นองค์ขันธ์ห้าแล้วถึงจะเป็นปัจจุบันแล้วจะไปละขันธ์ห้า เราจะรอให้มันเกิดรูปเหรอหรือถึงไปได้ละรูปละนามอ่ะ รอเกินไป เห็นเดี๋ยวนี้ เห็นเดี๋ยวนี้ เมื่อเห็นไม่มีใครจับไฟร้อนหรอกครับ อืม เพราะฉะนั้น มันจะได้ไม่มีข้ออ้างว่าไม่มีเวลา เอาไว้ในพรรษา เอาไว้วันพระใหญ่ เอาไว้มีเวลาว่าง จะได้ไปห่มขาว จะได้ไปออกบวช ช้าไปต่อยช้าไปต่อย คำตอบสุดท้ายภัยพิบัติแห่งโลกเขากำลังบีบรัดเข้ามาแล้ว งูเหลือมกำลังรัดไก่ เดี๋ยวสุดท้ายงูเหลือมก็เข้า เข้าไปไหน งาบไก่ แล้วขออภัยครับไก่ก็ต้องเดินทางต่อไปเพราะงูเหลือมเนี่ยมันไม่รักไก่จริง มันก็ต้องปล่อยให้ไก่เดินทางออกไปที่ข้างล่างมันนู่นน่ะ เออมันก็ยังดีนะงูเหลือมอ่ะ มันเอาไก่คืนต้นทุนน่ะ คือแม่ท่าธรณี ได้มีปุ๋ยสร้างต้นไม้ใบหญ้าขึ้นมาอีก เนาะ อืมเพราะฉะนั้นครับนะเราจะได้ไม่มีข้ออ้างว่าเราไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม ทุกชีวิตอยู่กับธรรมะอยู่เนืองนิด เพียงแต่คุณเห็นเลิกคิดเสียบ้าง อืมเพียงเห็นเห็นเซ่อๆอ๋อ อ๋ออย่าไปรู้ภาษาอะไรมันมาก มากภาษาเนี่ยทั่วโลกมันไม่รู้เรื่องกันแล้วเห็นไหมล่ะ ภาษาแรกของโลกคือไม่มีภาษา แต่ภาษาเดียวครับที่รู้กันเนี่ย ภาษาแห่งใจ ใจจับใจเนี่ยมันจะรู้ภาษาใจ อืมมันเป็นการรู้โดยระบบสัมผัส มนุษย์ในสุดยอด มนุษย์สุดยอด มนุษย์น่ะสุดยอด สุดยอดเหนือยอด ถามว่าสุดยอดเหนือยอดไปได้ยังไง ก็ถูกสร้างให้มีระบบสัมผัส ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่มนุษย์ไปใช้สัมผัสผิด ไปสัมผัสวิญญาณโน่ไปสัมผัสนี่ไปสัมผัสผู้นั้นผู้นี้คนโน้นสิ่งนั้นสิ่งนี้นอกเรื่องตัวหมดเลย กลายเป็นว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งพิเศษ ไม่ใช่เลยครับ ตราบใดไม่สัมผัสตน ไม่สัมผัสธรรมะ ที่มาผัสสะกระทบตนในทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่มีทางครับ ที่จะพบคำตอบสุดท้าย คำตอบอยู่สุดท้ายอยู่ที่นี่ ข้างนอกเอาออกไป ข้างในนี่ออกจากมัน อย่าไปมุดอยู่ในเผือก อย่าไปมุดอยู่ในอะไรก็ช่างข้างในเนี่ย ไม่ต้องไปจัดการอะไรมันแค่เห็น เขาก็ผ่านมาผ่านไปเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาเป็นอนิจจังอ่ะ ผ่านมาผ่านไปของเขาเอง เกิดเองก็ล้มเอง อืมเนี่ยครูบาอาจารย์ กราบเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกราบเลยพระพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเนี่ยกราบเลย ครูบาอาจารย์เนี่ย อืม ที่อาศัยแม่ธาตุธรณีดินเนี่ย เติบใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ร่มปก เลี้ยงร่มเย็นเนี่ย แล้วก็เป็นยาด้วย ต้นอันนี้ชาวบ้านก็เรียกว่าป่าช้าหมอง แปลความว่าถ้าใช้อันนี้เป็นนะไปเอาให้ได้สารประโยชน์นะ ป่าช้าหมอง ไม่มีผีเข้าป่าช้า เพราะอะไรรู้ไหม ผียุคนี้ก็เข้าเมนไง เขาไม่เข้าป่าช้าแล้ว เข้าเมนไฟฟ้าเลยอะ เนาะ ทุกอย่างมีโทษและประโยชน์แต่ถ้าเราอิงอาศัยประโยชน์เป็น เราไม่แตะต้องโทษหรอกมันมีขอบเขต เห็นไหมครับ นี่เราจะทำยังไงล่ะครับต่อไปอ่ะ ที่จะยกชูต้นไม้อันนี้ตั้งมาขึ้นเป็นซุ้มประตูใหม่ เราก็ต้องจัดการกับสิ่งซึ่งมันกีดขวางที่หักล้ม ไอ้ที่มันล้มลงเนี่ยมันก็สอนเห็นไหมครับ ถ้ามันถามเราได้นะ ถ้ามันถามผู้คนได้นะ แล้วผู้คนคุยกันเป็นรู้เรื่องนะ ผู้คนทั้งหลายก็จะได้คำตอบ มันก็สอนมาเห็นไหมเนี่ย ผุพังไปตามกาล ไม่รู้ว่าสิ้นอายุที่เมื่อไหร่ แต่จบลงที่ผุพัง ไอ้บางกิ่งบางก้านก็ใช้เวลานานไปหน่อย ไอ้บางกิ่งบางก้านเนี่ยก็ใช้เวลาเร็วนิด อืม แล้วมันหายไปไหนเนี่ยเวลามันหายเนี่ย มันก็แต่งเติมเสริมดินอีกเช่นเคย เกิดจากดิน ดำเนินชีวิตบนดิน ล้มลงกับบนดิน อืม พระคุณแห่งพื้นพระสุธา อย่าเพ้อฝันไปหา เพ้อฝันไปหาอะไรอ่ะ ฮะ หาเข้ามาเท่าไหร่ ก็ทุกข์เข้ามาเท่านั้นแหละ เพราะไอ้ทุกข์ที่ค้างข้างในเนี่ยไม่รู้จักออกจากมันไงหาเพิ่ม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  กลัวทุกข์ไม่พอไง อืมทีนี้พอไปหาเพิ่มถูกอารมณ์ใจนิดหน่อยใช่เลยไม่ใช่หรอกครับ ถ้าใช่ไม่มีเลย ไม่ใช่ใช่เลย ใช่ไม่มีเลย ถ้าเลยแล้วไม่มีคำพูด เลยแล้วนี่พูดอะไร นี่ถอยลงมาไง ถอยมาอิงอาศัย ภาษามนุษย์เนี่ยคุยกับมนุษย์นั่นเนี่ย ไม่ได้คุยกับคน คนเนี่ยนี่คุยไม่รู้เรื่อง แต่มนุษย์นี่มันพอรู้เรื่องอยู่ มนุษย์โสเซ่มันพอรู้เรื่องอยู่ คนมันไม่รู้เรื่องแล้ว ถามทำไมคนไม่รู้เรื่อง คอควายนอหนูไปปนกันเอาควายกับหนูผสมพันธุ์กันน่ะ ไอ้ควายก็ไถนาแทบตาย ไอ้หนูก็แทะกินไปเมื่อไหร่จะเต็มยุ้งฉาง เดิมทีเขาใช้คอระฆังกับนอเนน ไอ้ผู้รู้ผู้เละเนี่ยนะ เปลี่ยน เอาคอระฆังออกเดี๋ยวนี้มันก็เลยไม่รู้จักเสียงระฆัง จากความดัง ไปสู่ความค่อยๆแผ่วลง และสุดท้าย ก็จะสิ้นเสียง ระฆังไม่ถูกตี และก็ไม่มีผู้ตีเหลืออยู่ แขวนไว้เพื่อครอบ ครอบให้อยู่ในระฆังอ่ะ อย่าออกนอก นะ เนี่ยสมเด็จพระระฆัง อยู่ในระฆังอย่าออกนอก อืมแล้วนอนเนนอยู่ข้างหลัง นอนเนนอยู่ข้างหลังคอคน คนกับเนนเจอกันน่ะ เนนเนี่ยเป็นไง นอนเนนน่ะ อืมนอนเนนไม่มอง ไม่มองเรื่องข้างนอก มองแต่เรื่องข้างใน อาศัยมองข้างนอกนิดหน่อยมาตกเบ็ดข้างในเนี่ย เออ เอาชอบเข้ามาตกเอาไปงับชอบเอาไม่ชอบเข้ามาตกไปงับไม่ชอบก็เลยแกว่งอยู่ชอบไม่ชอบเนี่ย ใช่ไม่ใช่เนี่ย ถูกเนี่ยผิดเนี่ย ไม่ใช่ครับ อยู่ตรงกลาง ถ้าอยู่ตรงกลางแล้วนอนเนนไม่มอง อืมมอองอไม่มองแล้ว มันเป็นเห็น ไม่มองก็เห็น มีอยู่ในเธอท่านทั้งหลายนั่นแหละครับ แต่ใช้เวลาในการ กลับเข้ามาเห็นตนช้าไปจ้ะ มัวแต่ใส่ปุ๋ยบำรุงอะไรโน่นนี่นั่นบารมีบุญเบินบุญลูกโป่งบุญสวรรค์บุญอะไรก็ไม่รู้ อยู่ในทฤษฎีวุ่นมามากแล้ว <coughs> ถามดูตนเองทุกท่านทุกผู้ทุกคนเถิดครับ อยู่ในทฤษฎีวุ่นมาแล้วเท่าไหร่ มันไม่จบ กลับมาทฤษฎีวางมั่ง ทฤษฎีวาง วาง เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยทฤษฎีวุ่นไม่จบ ไม่มีจบ กี่ภพกี่ชาติก็ไม่จบ ทฤษฎีวางนี่จบ ข้างในนะ อย่าไปหาเรื่องว่าวางแล้วข้างนอก วางแล้วข้างนอกหมูหมากาไก่ก็วางเป็น แต่มนุษย์น่ะ มันต้องวางข้างใน แล้วมันจะเจอในสิ่งที่มันพูดไม่ได้ ไอ้ที่มาพูดเนี่ยของเทียมอีก แคปซูลเปลือกแคปซูล เออ เดี๋ยวมาพูดว่าว่างอ่ะเปลือกแคปซูล ไอ้สรรพคุณแคปซูลน่ะอยู่ข้างใน กินเข้าไปหายเอง ใจเลยจังจ้า อืม ก็ไม่ถือมากมาแล้ววันเนี้ย สุดท้ายก็นี่แหละครับน้ำใสใจจริง น้ำจริงแห่งในพระธรรม ข้าพเจ้าจึงไม่ได้ปฏิบัติ แต่ข้าพเจ้าประพฤติเป็นชีวิตและจิตใจ ชีวิตนี้ถวายลงไปใน พระบาท แห่งพระพุทธองค์แล้ว ถวายแล้ว เป็นสิทธิของท่าน ไม่ใช่ของตนเอง เป็นบุคคลสาธารณะ ประโยชน์ วงเล็บ สาธารณธรรม ไม่เอาอะไรทั้งนั้น ขอเพียงแค่ ขอเพียงแค่ เด็ดดอกบัวดอกนี้ที่ใจคุณ ไปตั้งบูชาหน้าพระพุทธองค์ สิ่งนี้เดียว ที่ข้าพเจ้า ดำเนินอยู่ในทุกวิถีของชีวิต ในทุกลมหายใจเข้าออก ชีวิตสาธารณะ แล้วก็ ชีวิตก็ไม่ใช่ชีวิต ไม่ใช่ชีวิต สักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นที่ดำเนินการไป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  ไปจนหมดเกลี้ยง หินก้อนนี้ ยังอยู่ในน้ำ ไม่ขึ้นจากน้ำ ไม่เหลือหรอกครับเนี่ย ถูกน้ำซัดซาขัดกร่อนจนกระทั่งว่าเป็นทรายละเอียดจนเป็นดินละเอียดไปเลยครับเนี่ย อืม เขาผ่านการเวลาแห่งการ วิถีแห่งธรรมมชาติที่แท้จริง ไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปเกา เขามีไว้ให้เราเข้าใจคำตอบ เราเคยบอกว่า หินเนี่ย คือศีลของเรา เพราะมีผู้ถามบ่อยถือศีลกี่ข้อบอกไม่มีสักข้อ แล้วศีลของท่านคืออะไรนี่ไงหินเนี่ย เอาหินมันเป็นของหนักนะแบกไหม เออแบกไหม ศีลเนี่ยมาจากคำว่าศิลา ศิลาก็มาจากหิน แต่ใจเหมือนหินเนี่ยมีปัญหาไหมเล่า ร้อนก็ไม่กดเบียบน เย็นก็ไม่ เพ้อ อืมได้มามีไปก็ปกติ ใครชมว่าสวยก็เฉยใครชมว่าไม่สวยก็เฉย